สวัสดีครับ วันนี้ก็ข้อคุยกันช่วงค่ำๆนะครับ แต่รอคนมามากๆนิดนึงนะฮะจะคุยกันเรื่อง การนำเข้าวัคซีนของโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ การนำเข้าวัคซีนของโรงพยาบาลเอกชน มาดูว่ามันมีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ สวัสดีคุณต้นฮะสวัสดีทุกคนนะครับ กดหัวใจกันหมด วันนี้ผมยังสุขภาพดีอยู่นะฮะสุขภาพดีนะฮะ วันนี้ก็ไปเดินรอบสนามมาประมาณสัก5 กิโลครึ่งนะครับ แล้วก็ อบตัวสตรีมอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ พอรู้สึกว่าน้ำหนักเริ่มเยอะนะครับน้ำหนักเริ่มเยอะ สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็ วันนี้จะพูดเรื่อง ว่าด้วยการนำเข้าวัคซีนของโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ ว่าณปัจจุบันมันมีอุปสรรค อะไรบ้างนะฮะอะไรบ้าง วันนี้จากที่ ผมดูข่าวนะฮะวันนี้รายการของใครนะของคุณทนายดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะฮะกับแมวสาว สัมภาษณ์ นายแพทย์ บุญวนาสินนะฮะ รู้สึกจะเป็นสมาคมโรงพยาบาลเอกชน ของประเทศไทยนะฮะ ที่กำลังติดต่อ นะฮะ ติดต่อ ไฟเซอร์ติดต่อ โมเดอร์นาแล้วสปุกนิก ในนามโรงพยาบาลเอกชนนะฮะเพื่อมาฉีด ให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับว่าอุปสรรค ในการนำเข้า ในการขึ้นทะเบียน หรือการขออย.เนี่ย ของตัวแทน วัคซีนยี่ห้อต่างๆมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนนะครับ คือเอาง่ายๆนะครับ คิดง่ายๆนะครับณปัจจุบันเนี่ย การนำเข้าวัคซีนเนี่ย เอกชนเนี่ยจะนำเข้ามาค่อนข้างลำบากมากเลย แทบเอาเข้ามาไม่ได้เลย เพราะว่ากติกาเนี่ยเขาออก ออกประกาศพรกฉุกเฉิน ปี 2548 แล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยยึดอำนาจ พระราชบัญญัติ ว่าด้วยความมั่นคงทางวัคซีนแห่งชาติเนี่ย เอาไปเป็นอำนาจของตัวเอง แล้วก็ อำนาจในส่วนของ การอนุมัติการขึ้นทะเบียนตำรับยา เพราะว่าวัคซีนเนี่ยคือยาถูกไหมฮะ เป็นการป้องกันหรือการรักษาโรคอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องขึ้นทะเบียนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ให้ เอกชนทำเดิมทีเนี่ยเขาให้รัฐบาลเป็นคนทำทั้งหมดนะครับ แต่ตอนนี้ ทางภาคเอกชนเขารวมตัวกันในฐานในนามโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย พยายามจะนำเข้าวัคซีน ทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนได้เลือกได้มากขึ้น ก็หมายความว่าไม่อยากเลือกแค่2ยี่ห้อก็คือไม่อยาก บางคนไม่อยากฉีดชิโนแวค บางคน ไม่อยากฉีดแอสตราเซเนกานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนเนี่ยมีเป็น10ยี่ห้อนะครับมีเป็น10ยี่ห้อ ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล เพราะตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือมี โมเดอร์นา ไฟเซอร์ สปุตนิก ที่ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ย ได้เซ็นรับรอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับการทดสอบ กับประชากรในปริมาณมากๆเนี่ยเป็นล้านคนเนี่ย ทั้ง3ยี่ห้อเนี่ย เขาทดสอบผ่านแล้ว แต่ชิโนแวค ยังไม่ได้รับการรับรองขั้นสุดท้าย ขององค์การอนามัยโลกนะครับ ซึ่งผมเองก็ พอทราบนะฮะ ว่าขั้นตอน การรับรองขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ย จะต้องมีประสิทธิภาพไม่น้อยกว่า 50% นะฮะไม่น้อยกว่า 50% แต่ ไฟเซอร์เนี่ยประมาณ 95% โมเดอร์นาประมาณ 94 สปุตนิกก็ประมาณ 92 93 อะไรไหมเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะสปุตนิก ส่วน ชิโนแวคที่เรา นำเข้ามาในล็อตแรกเนี่ย 2-3 ล็อตเนี่ยประมาณสัก 2-3 ล้านโดสณปัจจุบันที่เราฉีดแล้วประมาณ2ล้านโดสด้วยกันโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะฉีดของ ชิโนแวคซะส่วนใหญ่ แอสตราเซเนกาเนี่ย รู้สึกว่านำเข้ามาแค่ประมาณแสนกว่าโดสเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนยี่ห้ออื่นเนี่ย ที่รัฐบาลติดต่อเนี่ย ก็น่าจะได้มาในไตรมาส 3 ไตรมาส 4นะฮะ ซึ่ง โรงพยาบาลเอกชน ผมเข้าใจรัฐบาลนะครับเพราะรัฐบาลสั่งทั้ง แอสตราเซเนกาสั่งทั้ง ชิโนแวค มาเนี่ยเป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชน ในเมื่อสั่งมาแล้วก็อยากจะให้ฉีดทุกคนเพราะว่า อยากให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่และอย่างหนึ่งคือวัคซีนถ้าเหลือเนี่ย ถ้าสั่งซื้อมาแล้วเหลือ ประชาชนไม่ยอมฉีดเนี่ย ทางรัฐบาลก็อาจจะมีความผิดนะฮะก็เหมือนกับว่า ซื้อมาแล้วคนไม่ฉีดก็แสดงว่ามันมีปัญหา นะฮะมันมีปัญหามันก็เหมือนกับ การทุจริต คุรุภัณฑ์ อาชีวศึกษาจำได้ใช่ไหมงบไทยเข้มแข็ง ผมตรวจสอบเท่าไหร่884ล้าน ซื้อมานะฮะซื้อมาปรากฏว่าผอ.วิไลเทคนิคแต่วิไลเนี่ย เขาไม่ใช้ เขาบอกว่ามันใช้งานไม่ได้ มันใช้งานไม่ได้มันราคาแพงนะฮะ ก็ถูกยื่นปปช.ตรวจสอบเลขาอาชีวะก็ถูกไล่ออกไปข้าราชการระดับสูงถูกไล่ออกไป นักการเมืองอีก2คน จำเลยที่1จำเลยที่2ก็ยังอยู่ที่ปปช.รอชี้มูล ก็คล้ายๆกันนะฮะ ซื้อวัสดุคุรุภัณฑ์มาแล้วไม่ได้ใช้ หรือคุณภาพต่ำ เขาไม่ใช้พอไม่ใช้คนที่สั่งซื้อมาก็มีความผิดนะฮะก็มีความผิด เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกัน ถ้ารัฐบาลสั่งซื้อ อนุมัติงบสั่งซื้อ ชิโนแวคไปแล้วนะครับสั่งซื้อแอสตราเซเนกาไปแล้วปรากฏว่าคนฉีดน้อยแล้วก็สั่งซื้อไปหมดแล้วแล้วก็ปรากฏว่ามันเหลือเยอะ รัฐบาลก็มีความผิดนะฮะคนที่อนุมัติสั่งซื้อนะครับก็มีความผิดนะฮะ ก็มีความผิดเพราะแต่ณปัจจุบันเนี่ยเอกชนเนี่ย เขาอยากที่จะหาวัคซีนทางเลือกหาวัคซีนที่มีคุณภาพสูงๆที่ได้รับการรับรองจาก WHO ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วก็ได้การเขาเรียกว่ามีผลทดสอบ ในการฉีดประชากรเป็นล้านคนผ่านมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นา ไฟเซอร์สปุตนิกพวกเนี้ย แต่ปัญหาของมันก็คือ ต้นทุนที่เราเอาเข้ามาเนี่ยที่ต่างนะฮะที่ต่าง สมมติหมอบุญเอามาต้นทุน600บาทต่อโดสนะฮะ600บาทต่อโดส ในหน้า เขาเรียกว่าบริษัทตัวแทนเนี่ย ของไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ย เขาก็จะคิดค่าบริษัทนายหน้าอยู่ประมาณ 5% ถ้าต้นทุนออกมา600บาท บริษัทนายหน้าก็จะเอาไป30บาทก็คือ630บาท แต่ประเด็นเมื่อเอาเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะต้องคิด VAT ถ้าจำไม่ผิดนะ คิด VAT รอบแรกก่อนนะฮะ คือ คือบริษัทนายหน้า มีค่า ต้นทุนนายหน้าประมาณ 5% บวกกับต้นทุน600ก็เป็น630บาท มาขายผ่านองค์กรเภสัชกรรม องค์การเภสัชกรรมมาขายให้องค์การเภสัชกรรม ก็จะต้องบวกแวต ไปประมาณ 7% ด้วยกัน เพราะฉะนั้นจาก600บาทบวก30บาทบวกแวตที่ 7% 7% ของ630บาทก็คือ 44.1 บาทนะฮะ step แรกคือขายของให้กับองค์การเภสัชกรรมเนี่ย ต้นทุนก็ประมาณ674บาท10สตางค์ต่อโดสนะครับ หลังจากนั้น องค์กรเภสัชกรรม จะคิดค่าผ่านทาง หรือเรียกว่าค่าบริหารจัดการเนี่ยอยู่ราวๆ 5-10% ด้วยกัน 5-10% ของราคาที่บวกแวตนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาบวกแวตอยู่ที่674บาท10สตางค์ ถ้าองค์การเภสัชกรรมที่เป็นองค์การ ภายใต้กระทรวง สาธารณสุขคิด 10% ก็เรียกว่าค่าผ่านทาง นะค่าผ่านทางเนี้ย10% 10% ก็คือ67บาท41ตังค์ต่อโดส เพราะฉะนั้นต้นทุน674บาท10ตังค์บวกกับ ค่าผ่านทางขององค์การเภสัชกรรมอีก 10% ก็ประมาณ67บาท40ตังค์41ตังค์รวมกันแล้วเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ730กว่าบาทนะฮะ730กว่าบาทนะครับ730กว่าบาท51ตังค์นะฮะ เท่าไหร่นะ 674.1 บวกกับ แวตบวกค่าผ่านทางองค์การเภสัชกรรม67บาท.41 บาทก็คือกลายเป็น741บาท51ตังค์นะฮะ หมายความว่ารวมค่าบริหารจัดการไปแล้วนะฮะ รวมค่าบริหารจัดการรอบแรกของผ่านองค์การเภสัชกรรมหลังจากนั้น จะมาส่งต่อให้กับโรงพยาบาลเอกชน เพราะตอนนี้ต้นทุนเท่าไหร่ละ741บาท51ตังค์ คิดค่าผ่านทางองค์การเภสัชกรรมไป67บาท41ตังค์ต่อโดส แล้วก็คิดแวตไปแล้ว44บาท10ตังค์ต่อโดส ต่อไปจะมาขายให้กับ โรงพยาบาลเอกชน ก่อนขายให้กับโรงพยาบาลเอกชนจะต้องคิดแวตอีกรอบหนึ่งนะฮะต้องคิดแวตอีกรอบหนึ่งก็คือเอา741บาท51ตังค์ คูณด้วยแวต 7% แวต 7% ของ 7% ของ741บาท51ตังค์ต่อโดส ก็คือ51บาท90ตังค์ต่อโดสเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้นทุน ตอนนำเข้ามาเท่า600บาทเบ็ดเสร็จแล้วคิดแวต2รอบ คิดค่าผ่านทางองค์การเภสัชกรรมสัก 10% กว่าจะมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยราคาอยู่ที่ต่อโดส793บาท41ตังค์793บาท41สตางค์ต่อโดสนะฮะต่อโดสนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้า2โดสก็2โดสก็ 1,586 บาท83ตังค์ต่อ2โดส นี่คือต้นทุนนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนเขาสั่งมา5ล้านโดส ให้เพียงพอต่อประชากร2,500,000 คน สั่งมาเท่าไหร่5ล้านโดสถ้า5ล้านโดส ต้นทุนอยู่ที่โดสละ 793.41 คูณด้วย5ล้าน ก็ใช้เงินทั้งหมด 3,967 ล้าน นะฮะ 3,967 ล้าน เป็นวัคซีน5ล้านโดสเพียงพอต่อประชากร2,500,000 คน ทำให้ต้นทุนของวัคซีนเนี่ย สูงขึ้นนะฮะจากต้นทุนอยู่ที่630 บาทนะฮะเรามาเสียแวต2รอบ มาเสียค่าผ่านทางองค์การเภสัชกรรม ทำให้ ราคาวัคซีนเพิ่มขึ้นไปประมาณสัก 20% ไปประมาณ 20% จากต้นทุนนะครับ แล้วสมมุติถ้าสั่งมา 5 ล้านโดสเนี่ยเป็นเงินประมาณเกือบ 4,000 ล้านถามว่าเป็นภาษีเท่าไหร่ เป็นภาษีไปประมาณ480 ล้าน เป็นค่าบริหารจัดการประมาณ 10% ขององค์การเภสัชกรรมสำหรับ5ล้านโดสนี้ก็ประมาณ337ล้าน กับ 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาท เพราะฉะนั้น ผมอยากเรียนไปยังรัฐบาลนะฮะว่า ถ้าต้นทุนของภาคเอกชน มา2โดสเนี่ย 1,586 บาท83 ตังค์ต่อโดส แล้วถ้าโรงพยาบาลเอกชนคิดค่าบริการ250 บาท ต่อ1โดส 1586.83 บวกกับ ฉีด2ครั้งก็500 บาท ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็คือต้นทุนประมาณ 2,086 บาทนะฮะ2,086 บาทถ้าเขาคิดถ้าโรงพยาบาลเอกชนคิดค่าบริการในการฉีดครั้งละ250 บาทนะครับ250 บาท เพราะฉะนั้นในมุมของผมนะฮะผมอยากวิงวอนไปยัง รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในเมื่อ ท่านเป็นคนควบคุม ในการอนุญาต การขึ้นทะเบียนอย.นะครับการขึ้นทะเบียนอย.การนำเข้าการขนส่ง อยากให้เรื่องวัคซีนทางเลือกเนี่ย เป็นวัคซีนที่ราคาไม่แพง ต้นทุนไม่มากนักสำหรับพี่น้องประชาชนนะฮะที่เขามีกำลังทรัพย์ที่เขาไม่อยากฉีด เขาไม่อยากฉีดชิโนแวคเขาไม่อยากฉีดแอสตราเซเนกาเนี่ย เขาอยากฉีดไฟเซอร์สปุตนิกโมเดอร์นา ที่เขาไม่อยากรอใครอ่ะเขาอยากฉีดกับโรงพยาบาลเอกชนแบบ walk in เข้าไปแล้วก็ไปฉีดได้เลยเนี่ย ผมขอวิงวอนไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ว่า ลดเงื่อนไข นะครับตัดเงื่อนไข แวต2รอบนะครับสิ่งที่ขอคือตัดเงื่อนไขแวต2รอบนะครับ เพราะว่าแวต2รอบเนี่ย เป็นเงินอยู่ราวๆ ประมาณ95บาทต่อโดสนะฮะแวตนะฮะแวต ตัดแวตประมาณ ตัดแวต2รอบอ่ะ 7% 2รอบออกไปแล้วก็ตัด ค่านายหน้าขององค์การเภสัชกรรมไปนะฮะอย่าไปเอานะครับ อย่าไปเอานะฮะเป็นการเขาเรียกว่า fast track เป็นการยกเว้นเงื่อนไขนี้ไป ทำให้ต้นทุน การฉีดวัคซีนเนี่ยอยู่ที่630บาทต่อโดสถ้า2โดสก็ 1,260 บาทนะครับ 1,260 บาทอย่างน้อยเนี่ย ก็ประหยัดให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะประหยัดให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ อย่างน้อยก็เป็นวัคซีนทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนคือให้รัฐบาลเนี่ย งดยกเว้น เรื่องแวตนะฮะยกเว้นเรื่องแวตนะฮะ2รอบนะครับ แล้วก็ยกเว้นเรื่องนายหน้า ต้องซื้อผ่าน องค์การเภสัชกรรมนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลไปซื้อตรงกับบริษัทนายหน้า ของไฟเซอร์สปุกนิกโมเดอร์นาไม่ได้ต้องซื้อผ่าน องค์การเภสัชกรรมซึ่งมันทำให้เงื่อนไขมันวุ่นวายมากเกินไปนะฮะ มากเกินไป ก็เลย เรียนไปยัง เลยมาชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะครับแล้วก็ ผมทราบว่าตอนนี้ มีคนลงทะเบียนวัคซีน ของรัฐบาลเนี่ยน้อยมากนะฮะ 10% นะฮะตำรวจ 200,000 กว่านายลงทะเบียนไป ฉีดไปประมาณแค่ 10,000 กว่าคนเอง 13,000 กว่าคนนะฮะ คิดเป็นแล้วสัดส่วนประมาณ 5% นะครับ ตอนนี้ก็ พยายามจะให้ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา ทุกภาคส่วน ให้เร่งฉีดนะครับให้เร่งฉีดวัคซีนที่มีอยู่นะฮะ ซึ่งวัคซีนที่ฉีดอยู่ณปัจจุบัน ชิโนแวคนะฮะชิโนแวคก็ณปัจจุบันยังไม่ได้รับการรับรองจาก WHO ขั้นที่3นะครับขั้นที่3นะครับเขากำลังให้ผู้เชี่ยวชาญสรุปกันอยู่ นะฮะกำลังให้ผู้เชี่ยวชาญสรุปกันอยู่ว่ามันตกลงมันโอเคไหมนะครับสวัสดีพี่ศักดิ์ระพีนะฮะพลตำรวจตรีศักดิ์ระพีเพียวมานิชนะฮะไม่ทราบว่า ท่านผบ.ศูนย์ฝึกนะฮะที่โคราชไม่ทราบว่าลูกน้องท่านฉีดครบแล้วหรือยังนะฮะแล้วตัวท่านฉีดหรือยังนะฮะชิโนแวคนะฮะเนื่องจากว่าท่านอายุไม่เกิน60ปีนะฮะ ถ้ายังไงตอบให้กับ พี่น้องประชาชนฟังด้วยนะครับว่าท่านเองก็เป็นนายตำรวจนะฮะอยากรู้เหมือนกันว่าฉีดแล้วหรือยังนะฮะ ฉีดตามคำสั่งท่านผบ.ตร.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขหรือยังครับ นะฮะ แล้วอยากทราบว่า มีตำรวจหมื่นกว่านายที่ฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะถ้ายังไงเอาผลการฉีดมาให้ดูหน่อยนะครับ ผลการฉีดนะครับ เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนต้องการฉีด วัคซีนที่มีคุณภาพสูงถ้าเลือกได้นะฮะเลือกได้ นะครับความจริงแล้วเนี่ย ถ้ารัฐบาลเลือกได้เนี่ยก็หาวัคซีนที่ดีๆมาให้พี่น้องประชาชนฉีด เขาจะได้ไม่มีปัญหากันแล้วเชื่อว่าสมมติถ้ารัฐบาลบอกว่าอ้าว รีบมาลงทะเบียนเลยไม่ต้องลงทะเบียนมาฉีดไฟเซอร์ มาฉีดโมเดอร์นาตามห้างต่างๆรับรองพี่น้องประชาชนรีบไปฉีดกันเลยนะผมเชื่ออย่างนั้นแล้วผมเองก็รีบวิ่งไปฉีดเหมือนกันแต่ตอนนี้ ที่ไม่รีบไปฉีดเพราะว่าสส ฉีดไปประมาณ200คนเอง 40% นะฮะฉีดไปประมาณ 40% ด้วยกัน นะฮะก็เลยยังไม่ฉีดนะฮะยังไม่ฉีด รอฉีดของภาคเอกชนก็กลัวว่ารัฐบาลเองเนี่ย จะแกล้งภาคเอกชนหรือเปล่าทำให้ภาคเอกชนเนี่ย นำเข้าแล้วมันมีปัญหาแล้วช้า แล้วก็สุดท้ายเนี่ย รัฐบาลก็พยายามจะเอาไฟเซอร์เอาโมเดอร์นา มาแซงภาคเอกชนนะฮะมาแซงภาคเอกชนเพราะว่า ภาคเอกชนไม่สามารถนำเข้าได้ด้วยตัวเองต้องผ่าน องค์การเภสัชกรรมเราต้องผ่านการขึ้นทะเบียนอย.นะครับ ช่วงสุดท้าย มีใครจะถามอะไรไหมนะฮะ เชื่อน้องติ่งชัยนะฮะ พี่ก็เชื่อว่าสมมุติถ้า วัคซีนมันดีจริงอ่ะ ป่านนี้พี่น้องประชาชนพี่น้องข้าราชการตำรวจ พี่น้องข้าราชการทหารและครูบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย แย่งกันฉีดแล้วนะครับแย่งกันฉีดแล้วนะครับ วันนี้ได้ฟังหมออุดมคชินนะฮะที่ปรึกษาสบคออกมาพูด บอกว่ายังไงเราก็ฉีดไปก่อนนะฮะเราฉีดไปก่อนยี่ห้อมีอันไหนก็ฉีดไปก่อนนะฮะ ฉีดแอสตราเซเนกาฉีด ชิโนแวคไปก่อนแล้วก็เข็มที่3ค่อยไปฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นานะครับ แต่เผอิญว่าประชาชนเนี่ยเขาอยากฉีดไฟเซอร์กับโมเดอร์นาก่อน เขายังไม่อยากฉีดเข็มแรกด้วยชิโนแวคหรือแอสตราเซเนกาคือประชาชนเขามีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะ ที่จะเลือก ว่าเลือกการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเขานะฮะ ทำไมต้องผ่านอย.ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอย.มันมีคุณภาพเท่ากับ WHO หรือเปล่านะฮะวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาสปุตนิกผ่าน WHO ทั้งหมดแล้วแต่ยังไม่ผ่านอย.ไทยนะฮะ ต่อให้ผ่านอย.ไทยก็ยังขายให้กับคนไทยไม่ได้นะครับต้องผ่านองค์การเภสัชกรรมอีกรอบหนึ่งนะฮะ ด่านมันเยอะครับด่านมันเยอะ ถ้ายังไงก็ต้องช่วยส่งเสียงไปยังรัฐบาลนะครับว่า ตัดเงื่อนไขการนำเข้าของภาคเอกชนนะฮะคิดแวต2รอบ แล้วก็คิดค่าบริการไม่เกิน 10% ผ่านองค์การเภสัชกรรมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้เข้าถึงวัคซีนที่คิดว่าพี่น้องประชาชนต้องการจะฉีดนะฮะต้องการจะฉีด รับรองถ้าไฟเซอร์มาโมเดอร์นามาสปุกนิกมาเนี่ย รับรองประชาชนแย่งกันฉีดตามห้างสรรพสินค้าแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องมานั่งอ้อนวอนแบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ